ไปดูเราเปิดร้านตามปกติแล้วก็เปลี่ยนเมนูใหม่อาทิตย์นี้กันค่ะ อย่างที่บอกว่าคุณเชฟไม่อยู่ลาพักร้อน2อาทิตย์หวานก็ฉายเดี่ยวเลย ก็จะมีคุณพ่อนี่แหละค่ะช่วยคิดเมนู ทุกคนเคยเห็นตับอ่อนของลูกวัวไหมคะ ก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย เราจะเอามาต้มใส่นม เสร็จแล้วเราจะมาทำซอสมันกันค่ะ ก็จะเป็นเห็ดผึ้งหวาน ผัดหอมแดงใส่เนยให้หอมๆก่อน แล้วเราก็จะใส่เหล้าคอนยักหรือไม่ก็จะใส่ไวน์ขาวค่ะ เสร็จแล้วถึงจะเอาเห็ดลงมาผัดแล้วเราก็จะใส่ครีมที่สำหรับใส่ทำกับข้าวกันเป็นครีมข้น ส่วนนี้ก็จะทำซอสอเมริกันทุกคนผัดหอมใหญ่ผัดเซนเลอรีมะเขือเทศนะคะ ผัดให้หอมๆเลยแล้วเราก็จะเอาเหล้าคอนยักลงมาแล้วก็จุดไฟ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศแบบที่เป็นครีม ซอสมะเขือเทศแบบเป็นน้ำอย่างนี้ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเอาซุปปลาลงมาใส่ด้วยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าซอสอเมริกัน เราจะใช้เสิร์ฟกับปลาค่ะทุกคน ถ้าเอามาต้มเดือดๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นให้ละเอียด แล้วเราก็จะเอาไปกรองอีกที หวานแอบใส่พริกสดลงไปในนั้นด้วยเม็ดนึง ส่วนนี้ก็จะเป็นซอสเห็ดโมรีทุกคนเห็ดหัวหยิกๆนี้จะหอมมากเลยเอาไว้เสิร์ฟกับสเต็กเนื้อ วันนี้เราก็จะทำกันสารพัดซอสเลยค่ะ เปิดร้านใหม่มาวันพุธงานจะยุ่งๆทุกคนเพราะว่าทุกเมนูหวานจะต้องมาทำใหม่หมดเลย แล้วก็ในการที่คิดเมนูนี้ส่วนมากแฟนหวานก็จะมาช่วยคิดค่ะทุกคน ยิ่งถ้าเชฟไม่อยู่แล้วอันไหนที่เขาช่วยได้เขาก็จะมาช่วยเราทำซอสทำนู่นทำนี่ แต่หน้าที่หลักของเขาเลยก็คือจะวิ่งไปซื้อของให้ค่ะ ทุกคนเคยเห็นหอยแมงภู่ตัวเล็กๆ อย่างนี้ไหมคะ ตัวเล็กๆ แต่ข้างในเนื้อก็คือเต็มมากเลย ตัวเท่านิ้วโป้งเองนะคะ แต่เมื่อกี้นี่หวานทำเอาไว้ให้แขกทานเล่นค่ะ ก็จะเป็นซอสครีมใส่กับไวน์ขาว สังเกตอาหารฝรั่งเศส ถ้าเป็นซอสที่กินกับปลากินกับอาหารทะเลเราจะใส่ไวน์ขาวค่ะ แต่ถ้าเป็นซอสที่กินกับเนื้อ เราก็จะใส่เป็นไวน์แดงค่ะส่วนมาก แล้วก็ที่โต๊ะอาหารก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าเขาสั่งอาหารมาส่วนมากจะเป็นปลาเขาก็จะสั่งไวน์ขาวมาแกล้ม แต่ถ้าเขาสั่งอาหารที่เป็นเนื้อหรือว่าเป็นชีสมาเขาก็จะสั่งไวน์แดงมาแกล้มเหมือนกันค่ะ ที่โต๊ะอาหาร วันนี้ลูกมือหลักของหวานก็จะเป็นน้องอายค่ะ ส่วนหนุ่มแมทธิวก็จะวิ่งทำจานเย็น แล้วก็จะวิ่งไปล้างจานด้วย วิ่งมาทำขนมด้วย เราก็จะวิ่งช่วยกันหลาย ๆ หน้าที่ทุกคน เมนูใหม่อกเป็ดราดซอสของเราก็กลับมาแล้ว พอดีลูกค้าถามหาก็เลยต้องเอากลับมา ส่วนนี้จะเป็นของทานเล่นค่ะ ทุกคนก็จะเป็นซาโมซ่าปอเปี๊ยะแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอด ถาดนี้จะขายดีมากเลย เวลาคิดเมนูยิ่งเวลาเชฟไม่อยู่อย่างนี้แล้วหวานก็จะต้องคำนวณหนักเลยค่ะ ว่าอันไหนมันเสิร์ฟง่ายที่สุดใช้เวลาเร็ว แล้วก็อันไหนที่ทำยากใช้เวลานานเราก็จะตัดออกทุกคน เวลาไปร้านอาหารทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะเราชอบที่จะมีให้เมนูเยอะๆมีให้เลือกเยอะหวานก็เลยคิดว่าคนอื่นต้องเป็นเหมือนเราเหมือนกันเวลาเข้ามากินข้าวที่ร้านเราเขาก็อยากจะให้เมนูเรามีให้เลือกเยอะๆแต่ทุกคนรู้ไหมยิ่งเราใส่เมนูให้เลือกเยอะยิ่งเราต้นทุนก็ยิ่งสูงเยอะงานเราก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยค่ะเพราะว่าแต่ละเมนูกว่าจะออกมาได้เห็นไหมทุกคนมันต้องมีมันแก้มมีผักแก้มมีซอสแต่ถ้าเป็นเมนูไทยก็จะเป็นข้าวสวยมั่งข้าวเหนียวมั่งผัดผักมั่งเอามาแก้มแล้วก็แต่ละจานของเรากว่าจะออกมาได้ต้องมีสีสันให้ครบทุกสีทุกคนเห็นไหมสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีขาวจากปลา <laughs> แล้วก็อย่าลืมที่จะทำจานของเราให้มันมีวอลลุ่มด้วยนะคะทุกคนสังเกตจากแครอทหวานจะตั้งขึ้นให้มันสูงๆหางปลาก็เหมือนกันลองถ้าเราเอานอนลงมันก็จะเป็นแบนๆก็ความสวยจะลดน้อยลงทุกคนจานนี้เป็นหางปลาลอตเสิร์ฟกับซอสอเมริกันที่หวานทำเมื่อเช้านี้ทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นตับอ่อนของลูกวัวทุกคนเสิร์ฟกับซอสครีมถ้าภาษาฝรั่งเศสจะเรียกว่า riz de veau ค่ะแล้วก็จะมีเห็ดผึ้งหวานด้วยค่ะในนั้นที่ร้านหวานก็จะทำทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งเศสค่ะทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นปลานึ่งมะนาวส่วนถ้าเวลาไหนมีคนไทยมาหวานก็จะทำพิเศษพิเศษให้หน่อยถ้าเรามีเวลาค่ะบางคนก็อาจอยากจะกินส้มตำลาบก้อยน้ำตกผัดกะเพราอะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนมากแล้วคนไทยที่แวะมาหาหวานอย่างนี้เขาจะมาเที่ยวกันหลายๆวันออกจากบ้านมาก็เลยคิดถึงอาหารไทยเราทำให้ได้เราก็รีบทำให้เลยค่ะไม่ได้ปฏิเสธเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ